ด่วนนักร้องหนุ่มชื่อดังหายจากปาร์ตี้เตรียมแจ้งตามคนหายค่ะ แฟนคลับตกใจไม่น้อยเมื่อล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการประกาศตามหาแรปเปอร์ชื่อดังปอนพีฮอตหลังหายตัวไปอย่างปริศนานานกว่า 24 ชั่วโมง และยังไม่สามารถติดต่อเจ้าตัวได้ โดยผู้ใช้ Facebook ทากฤตระบุประกาศว่าตามหาคนหายปอนหายตัวไปหลังจากงานปาร์ตี้ไอหนึ่งเพื่อนและครอบครัวพยายามติดต่อแล้วแต่ติดต่อไม่ได้ ใครพบเบาะแสแจ้งตอนนี้เกิน 24 ชั่วโมงแล้วกำลังดำเนินการแจ้งความคนหาย ผู้โพสต์ยังได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าหาตัวไม่เจอตามตัวไม่ได้ โทรไม่รับครับพี่ทุกคนโทรไปไม่รับ ครอบครัวเพื่อนใกล้ชิดโทรไปไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า